แจกแผนเที่ยวเนปาล 5 วัน 4 คืน จะไปที่ไหนกันบ้างมาดูกันค่ะ ทริปนี้เราบินกับสายการบิน air asia นะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับประมาณคนละ 6,000 บาทค่ะ พอไปถึงสนามบินก่อนอื่นเราก็ไปแลกเงินก่อนนะคะ เราแลกมา 200 US ดอลลาร์ค่ะ ต่อมาเราก็มาเช็คอินนะคะ flight นี้เราไม่ได้โหลดกระเป๋า
คะ
แล้วจริงๆ เราเช็คอินออนไลน์มาก่อนแล้ว แต่มีคนบอกว่าขาไปให้นั่งฝั่งซ้ายมือจะได้เห็นเทือกเขาหิมาลัยแล้วก็ยอดเขาเอเวอเรสต์ก็เลยขอให้เคาน์เตอร์ช่วยเปลี่ยนที่นั่งให้เราดีวันนี้
เรา โชค
flight ไม่เต็มค่ะ ก็เลยเปลี่ยนที่นั่งให้เราได้ที่นั่ง EF ซึ่งเป็นฝั่งซ้ายมือของเครื่อง พอเครื่องขึ้นไปได้สักประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะเริ่มเห็นเทือกเขาหิมาลัยเห็นยอดเขาอยู่ไกลๆ
เรา เห็น
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายอดเขาไหนเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์ นั่งดูเทือกเขาหิมาลัยไปเรื่อยๆ อีกแป๊บเดียวก็ถึงกาฐมาณฑุแล้วค่ะ กาฐมาณฑุเป็นเมืองหลวงของประเทศเนปาลพฤศจิกาอากาศกำลังสบายๆเวลาที่นี่ช้ากว่าบ้านเรา
เดือน เวลา
1 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ ที่นี่สามารถขอวีซ่า on arrival ได้เลยมาถึงก็สามารถกรอกรายละเอียดที่ตู้แบบนี้
พอ
ถ้าใครกรอกออนไลน์มาล่วงหน้าแล้วแค่จ่ายค่าธรรมเนียม
ก็
30 US ดอลลาร์ก็เรียบร้อยค่ะ ออกมาจาก Immigration เราแลกเงินกันก่อนนะคะแลกแค่
เรา
20 US ดอลลาร์แล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกเพิ่มในเมืองค่ะ เราเรียกแท็กซี่ผ่านแอปที่ชื่อว่า InDrive นะคะ จะคล้ายๆ Grab บ้านเรา แท็กซี่ประมาณ 350 รูปี
แท็กซี่ก็จะเป็นคันเล็กๆ ไม่มีแอร์ ขับซิ่งแบบนี้เลยค่ะ
มาถึงที่พักแล้วที่พักของเราเป็นโรงแรมระดับ 3 ดาวอยู่ที่ย่าน Thamel นะคะ ราคาคืนละประมาณ 1,100 บาทรวมอาหารเช้า สภาพห้องก็จะประมาณนี้เลย เช็คอินเอาของขึ้นไปเก็บเรียบร้อย ก็ได้เวลาไปสำรวจเมืองกันค่ะ เราเดินจากที่พักไปย่านที่เรียกว่ากาฐมาณฑุ Durbar Square ที่นี่จะเป็นสถานที่เที่ยวสำคัญของเมืองกาฐมาณฑุนะคะ มีค่าเข้า 1,000 รูปีสำหรับคนไทยจะเสียค่าเข้าแค่ 500 รูปีค่ะ จากนั้นเราก็เดินไปทำสิ่งที่เรียกว่า Visitor Pass เพราะจะได้ไม่ต้องเสียค่าเข้าซ้ำตลอดเวลาที่เราอยู่ที่นี่ กาฐมาณฑุ Durbar Square เป็นย่านพระราชวังเก่า ใจกลางกาฐมาณฑุ เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวังโบราณ วัดฮินดู และเทวาลัยต่างๆ มากมาย นอกจากนี้แล้วกาฐมาณฑุ Durbar Square ยังเป็นบ้านของกุมารี หรือที่เรียกว่ากุมารีกา ที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่มารอดูกุมารีปรากฏกายทางหน้าต่าง แต่ต้องบอกว่าที่นี่เพิ่งจะเลือกกุมารีใหม่ขึ้นมาแทนและตอนนี้เธอเพิ่งอายุได้แค่ 2 ขวบนิดเลยไม่ค่อยปรากฏกายมาทางหน้าต่างบ่อยครั้งมากนักค่ะ
นิด
หลังจากเดินเล่นที่ย่าน Durbar Square แล้ว เราเดินกลับไปย่าน Thamel หาที่แลกเงินเพิ่มเติม และหาที่กินข้าวเย็น อาหารเย็นของเราวันนี้เป็นโชเมียก็คือผัดหมี่นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีโมโม่ซึ่งก็คล้ายๆเกี๊ยวบ้านเรานั่นแหละ หมดวันแรกแค่นี้ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง ติดตามต่อในคลิปถัดไปนะคะ